วันนี้เราจะมาทำกะเพราไข่ดาวกันนะคะ ตอนแรกเลยเราต้องทำไข่ดาวก่อนนะคะ เริ่มจากเติมน้ำมันไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอ ทำนี้นะคะ น้ำมันเขาจะได้ ไปทั่วกระทะ นิดนึงสังเกตมันจะมีเหมือนเป็นฟองอากาศปุดๆขึ้นมาแสดงว่าตัวเนี้ยเริ่มร้อนแล้ว เราจะทำไข่ดาวแล้วนะคะ นี่เลยมุมกระทะ คนไหนชอบสุกมากสุกน้อยตามใจคนทานเลย พอสุกตามที่เราชอบแล้วนะคะ เอามาโปะใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ก่อนเลย สะเด็ดน้ำมันก่อน นี่นะคะ ทำไว้เดี๋ยวเราจะได้ทำกะเพรากันต่อไปนะคะน้ำมันที่เหลือ มาทำกะเพราได้เลย ขั้นแรก เราจะใส่ พริกที่สับไว้กับกระเทียมนะคะผัดให้หอม หอมมากเลย แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ชอบอะไรใส่นั้นเลยวันนี้พันกะเพราไก่เครื่องในรวมนะคะ เราก็จะผัด เนื้อไก่ และเครื่องในให้สุก แล้วเราถึงจะมาปรุงกัน ไม่ต้องใจร้อนนะคะผัดให้สุกก่อนแล้วค่อยปรุง ก็จะมาเริ่มปรุงแล้วนะ นี่เลยซอส หอย ตัวนี้มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อม แล้วก็ ซอสถั่วเหลืองหรือว่าซีอิ๊วขาวนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำตาล นี้ออก น่ากินไหมเอ่ย แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว เราก็จะใส่น้ำซุปไปนิดนึง ก็ชิมรสตามใจชอบเลยนะ เดี๋ยวมาชิมก่อนว่า รสชาติพอดีแล้วนะคะ แล้วต่อไปนี่เลยทีเด็ดกะเพรา อันนี้ปลูกหน้าบ้านเลยนะปลอดภัยประหยัดด้วย ผัดไม่ต้องให้สุกมากนะพอกะเพราสลดพอ เพราะกะเพราอ่ะ สุกไปมันจะไม่ค่อยอร่อย อย่างนี้กะเพรามันจะช่วยเปลี่ยน กลิ่นแล้วก็รสชาติอาหารให้อร่อยขึ้นแล้วตัวนี้ช่วยระบายด้วยเป็น สมุนไพรแบบนี้เสร็จแล้ว ปิดแก๊ส ต่อไปก็ ตักใส่ชามเลย เสร็จแล้วกะเพรา ไข่ดาว ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกะเพราเป็นไงคะทำง่ายๆ อร่อยง่ายๆ ทานคู่กับพริกน้ำปลาใครๆก็ทำได้ ถ้าชอบวิธีการทำอาหารของแก๊ปนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ โอกาสหน้าจะมานำเมนูเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ลองทำดูว่ารับรองว่าง่ายแล้วก็อร่อยขอบคุณค่ะ